บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เตือนฉัน EP นี้ เรื่องราวของการซักฟอกหัวใจ และทำให้หัวใจมีแสงสว่าง การอ่านอัลกุรอาน เป็นการซักฟอกหัวใจ และทำให้หัวใจมีแสงสว่าง วันนี้ เราพยายามที่จะ ชำระร่างกาย อาบน้ำ อย่างน้อย วันหนึ่งหนึ่งครั้ง เสื้อผ้าที่เราใส่ ทุกครั้งเราได้รับการซัก ทำความสะอาดแล้วรีด อย่างดี แล้วก็เรียบ แล้วก็เน้นในเรื่องราวของความสวยงาม แต่การซัก รีด แล้วก็ทำความสะอาด เรื่องราวของหัวใจ เราไม่มีวิธีการ เราไม่ได้ทำการซักฟอกหัวใจ และทำให้หัวใจนั้นสะอาดและก็มีแสงสว่างเลย ฉะนั้นการอ่านอัลกุรอาน ในทุกๆวัน อย่างน้อย วันหนึ่งหนึ่งครั้ง ก็ยังดี หรือมากกว่าหนึ่งครั้ง ก็เป็นการดีมากๆสำหรับ ชีวิตของเราทุกๆท่าน เตือนฉัน EP นี้ ให้เราได้อ่านอัลกุรอาน ด้วยการใคร่ครวญ ด้วยความตั้งใจ ในการเข้าถึง คำสอนเข้าถึง เนื้อหา หรือดำรัสของผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อ ให้ หัวใจและก็ชีวิตของเรานั้นได้รับประโยชน์มากที่สุด และก็ได้รับแสงสว่าง ทำให้หัวใจนั้นสะอาดอยู่ตลอดเวลา เตือนฉัน EP นี้ ฝากให้เราได้อ่านอัลกุรอาน ทุกๆวัน หนึ่งครั้งหรือมากกว่าหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นการดีมากๆสำหรับ EP นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์